ใส่พริกลงไปแบบนี้ พี่สีใช้พริกหั่นนะคะ พี่เพื่อนๆพริกหั่นแล้วก็เป็นพริกจินดาแดงนะคะพริกจินดาแดง ผัดหอมๆผัดหอมๆแบบนี้นะคะ พี่เพื่อนๆนี่ ผัดง่ายๆพี่สีก็จะพาพี่ๆเพื่อนๆมาผัดกะเพรานะคะ ผัดกะเพราปลากระป๋องนะคะ จะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ พร้อมน้ำซอสนะคะ พี่ๆเพื่อนๆตอนนี้ก็ผัดหอมผัดกระเทียมแล้วก็คุยกันไปก่อนนะคะ อยู่ในนี้ก็มีน้องทำแหลกของพี่นะคะ คุณนนท์นะคะ คุณนนท์น้องทำแหลก แล้วก็ออปป้าก็คือบ้านรองของน้องทำแหลกนะคะ แล้วก็จะมีพี่นนท์เข้าครัวอีกบ้านหนึ่งนะคะ นี่ เรามาผัดให้หอมๆผัดหอมๆแบบนี้แล้วนะคะ พี่เพื่อนๆนี่ปลากระป๋องใส่ลงไป ปื๊บเป็นชิ้นๆแบบนี้เลยพี่เพื่อนๆอย่าเพิ่งทำอะไร เป็นชิ้นๆแบบนี้ นี่ นี่ สับครึ่งแบบนี้นะคะสับครึ่งแบบนี้ สับครึ่งแบบนี้นะคะ นี่ ผัดปลากระป๋องเป็นอะไรที่ง่ายที่สุดนะคะ น้ำซอสใส่ลงไปนะคะ นี่ ทำไมพี่สีถึงทำสองเมนูในเวลาเดียวกัน ก็มันง่ายค่ะพี่เพื่อนๆนี่ค่ะ ผัดให้กลมกล่อมนะคะ ให้กลมกล่อมนะคะ ผัดให้กลมกล่อมแบบนี้นะคะ นี่คือผัดกะเพราแบบ ง่ายๆแบบง่ายๆพี่ๆเพื่อนๆแล้วเราก็จะมาเติมน้ำซอสก็อร่อยแล้วนะคะ นี่พี่สีก็จะเติมแค่ซีอิ๊วขาวลงไปนะคะ เพราะว่า อุ้ยดูสิซีอิ๊วขาวไม่ได้เปิดขวด <laughs> นี่ค่ะพี่เพื่อนๆ ใส่แค่ซีอิ๊วขาวลงไปนะคะ แค่นั้นพอนะคะ เพราะว่า ปลากระป๋อง ยี่ห้อนี้นะคะเขาจะออกเค็มๆกลมกล่อมแล้วนะคะ นี่พี่ๆเพื่อนๆ ผัดปลากระป๋องแบบง่ายๆน้ำคลุกคลิกคลุกคลิกน้ำซอสอย่าเอาทิ้งนะคะ นี่ เร่งไฟเร่งไฟเร่งไฟ ทำไมเราต้องเร่งไฟ เราเร่งไฟแล้วเราจะใส่กะเพรานะคะเพื่อนๆทำง่ายๆพี่ๆเพื่อนๆไปทำทานกันนะคะ ขอบคุณสำหรับหัวใจรัวๆนะคะ96 ล้านดวงใจกับ9 subscribe นะคะ ตอนนี้พี่สีอยู่กับทำแหลกน้องดา น้องนิว แล้วก็แม่อาจนะคะ แล้วก็น้องกานะคะ พอพี่สีลงไลฟ์แล้วก็น้องกาก็จะขึ้นนะคะพี่ๆเพื่อนๆนี่ค่ะ เร่งไฟแล้วเราก็จะใส่กะเพราใส่แบบนี้ไปเลยนะคะพี่ๆเพื่อนๆไม่ต้องชิมนะคะ เพราะเรารู้เราทำบ่อยไม่ต้องชิมนะคะ นี่พี่ๆเพื่อนๆ พอใส่กะเพราลงไปแล้ว นี่ ใครที่ต้องการทำผัดกะเพราปลากระป๋องแบบง่ายๆ ข้นๆ แบบพี่ศรีนะคะ มาดูบ้านพี่ศรีได้เลยแบบนี้เลยนะคะ พอใส่กะเพราลงไป เราก็จะได้ผัดกะเพราแบบคลุกคลิกคลุกคลิก นี่พี่ๆ เพื่อนๆ นี่ อุ้ย เห็นไหม ก็จะเข้ากันดีแบบนี้นะคะ พี่ๆ เพื่อนๆ เราก็จะได้ผัดกะเพราแสนอร่อยแบบนี้หนึ่งจาน แล้วก็ปิดเตานะคะ ปิดเตาพร้อมเสิร์ฟนะคะ พร้อมเสิร์ฟ นี่ค่ะ ใครที่อยากทานผัดกะเพราแบบง่ายๆ ข้าวสวยร้อนๆ นะคะ มาบ้านพี่ศรี มาดูวิธีทำบ้านพี่ศรีนะคะ พี่ศรีใช้พริกหั่นนะคะ พี่ๆ เพื่อนๆ นี่ ผัดกะเพราหอมๆ แบบนี้ อุ่นๆ ร้อนๆ แบบนี้นะคะ พี่ๆ เพื่อนๆ ใช้พริกหั่นนะคะ พริกจินดาแดง พริกจินดาเขียวหั่น แล้วก็ผัดแบบง่ายๆ ชูชิชูชิชูชิแบบนี้นะคะ นี่ก็จะได้ผัดกะเพราปลากระป๋อง ปลากระป๋องก็เป็นเนื้อปลากระป๋องแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆ เพื่อนๆ นี่ ใครที่มาไม่ทันนะคะ ใครที่อยากทานผัดกะเพราแบบบ้านพี่ศรีนะคะ มาชมในไลฟ์สดพี่ศรีได้เลยนะคะ ผัดกะเพราปลากระป๋องหอมๆ เมนูสิ้นคิดแต่ว่าอร่อยมากค่ะ พี่ๆ เพื่อนๆ มาทำทานกันนะคะ นี่ อุ่นๆ ร้อนๆ แบบนี้นะคะ มาชมวิธีทำกันได้นะคะ ผัดกะเพราปลากระป๋องแสนอร่อยนะคะ ถูกใจค่ะ กินกับข้าวสวยร้อนๆ ก็อร่อยค่ะ